อยู่ร้านขนมหวานบ้านป้านิ่มค่ะทุกคน ทำไมในรูปคนอื่นดูน่ากินมากเลยอะ ทำไมของโซดาหน้าตาธรรมดามาก เพราะอะไร เพราะว่าโซดาไม่ได้สั่งที่เป็นไอติมใช่ปะ มีสั่ง บัวลอยไข่หวาน สวัสดีค่ะ บัวลอยไข่หวานของเจเอมิลี่ ส่วนโซดาไม่กินไข่ก็บัวลอยธรรมดา ที่เขาถ่ายรูปกันสวยๆเพราะว่าวันดีเจเพราะว่าเขาเป็นมีแบบว่าไอติมใช่ปะ และนี้ข้าวฟ่าง และนี้ข้าวเหนียวดำ เย่พี่สดามาแล้ว คนเยอะมากแกต้องต่อคิว ตกลงอยู่ต่ออีกวันไหมไม่อยู่ เพราะว่าอีเจดูแล้วมันเป็นสุวรรณภูมิ ซึ่งถ้าเกิดเป็นดอนเมืองอะ ถ้าเป็นดอนเมืองก็คือจะ สามพันบาทก็เลยแบบโหแพงไปอะไรเงี้ยก็เลยพอ พอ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 ไม่งั้นมันไปลงสุวรรณภูมิไงแล้วเราขึ้นจากดอนเมืองมามันไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเป็น จะเอาแบบลงดอนเมืองก็คือสามพันซึ่งไม่เลิศมาลองชิมบัวลอยร้านขนมหวานป้านิ่มคนเยอะมากต้องต่อคิว ละมุนตุ้น บัวลอยน่ากินหนาวเลยพี่โซ ใส่เสื้อคลุมก็ไม่หนักเท่าไหร่ ละมุนตุ้นเป็นแนวแบบ ละมุนละมุน อร่อยดีนะ ซอสไม่ค่อยชอบกินบัวลอยเท่าไหร่ แต่อันนี้ใช้ได้เลยอะ เจ๊ไปห้องน้ำ มาแล้ว บัวลอยน่ากิน คนเยอะเนาะ
ฮะ
คนเยอะเนาะร้านเนี้ยเนาะ
เยอะเยอะเยอะ
แต่คือร้านเขาไม่เหมือนแบบ ไม่เหมือนเป็นร้านขนมหวานกับพรุ่งนี้ค่ะ
เหมือนอาหารเนาะ
เหมือนร้านอาหารเหมือนสวนอาหารแล้วขายดึกอะ เต้ไปทำผมมาเหรอไม่ได้ทำ
ไม่ทำเลยอ่ะ
หัวอย่างนี้จะไปทำอะไร อันนี้ข้าวฟ่างคือซาบอกว่าจะไม่เคยมาแนะนำหน่อยเขาบอกบัวลอย แล้วแล้วซาก็เขาก็อันนี้ซาก็เอาข้าวเหนียวดำนะเขาบอกข้าวฟ่างกินไหมซาบอกกินได้ กลับพรุ่งนี้ค่ะ ข้าวฟ่าง
เราถือไว้ไหน
ข้าวฟ่าง หาอะไรคะที่รัก
มือถือ
ทั้งวัน
หาตลอด
ที่สุด มึงยังถ่ายรูปให้กูอยู่เลย เป็นคนไอ้นี่เหมือนกันนะ เฮ้ย ปิดเครื่องว่ะ เฮ้ยปิดเครื่องว่ะ ปิดเครื่องอ่ะเอ้าทำไมมันปิดเครื่อง
กลับไปเสียบตรงนม
เอาไปไว้ตรงนมแล้วก็หาไม่เจอ
ตอนฉี่ไงก็แบบ
นี่นะ แล้วมันปิดแล้วปิดเครื่องด้วยกูตกใจหมดเลย
จะไว้ไหนดีอ่ะ ไม่ปิดเลยไม่ได้ปิด
นี่กูโทรมันปิดเครื่อง
ไม่ อืมใช่ปะแต่ไม่อยากวางใช่ปะ เสียบตรงนม
แล้วก็เป็นคนอย่างเงี้ยอันนี้เดี๋ยวแบบนึงนะชิมเลย
สติไม่มีไง ก็ธรรมชาติ
มันมีกินอะไรบางอย่าง น่ากินข้าวสดาข้าวฟ่างหากินยากข้าวฟ่าง ที่ร้าน ที่ร้านเชียงใหม่ที่ร้านอันนั้นก็อร่อย
หนาวนั่น
เอาเธอรับผิดชอบของเธอไข่
โอ้จะได้ไข่มุก
ที่ร้าน
หนาวนะ
ผักผักอะที่มีผักผักอันนั้นก็อร่อย กรุบกรุบโดยรวมแล้วกรุบกรุบ บัวลอยโอเคสุด
ชิมดู
ตกใจนึกว่าหาย โอ้โหชุดสวยแล้วลุคนักธุรกิจมากเปลี่ยนชุดกระทันหันมาก
อุ้ย มีความหอมอ่ะ
คือจัดเต็มมากอะเจ๊เจ๊บอกมึงสุด
อืม
ข้าวเหนียวดำ บัวลอยพอใช้ได้อย่างอื่นโดยรวมพอใช้ค่ะแต่ขนมเขาเขาก็มีหลากหลายอยู่เหมือนกัน
อืม ก็ไม่หวานมาก
อันนี้ไม่กินอะไรบางอย่างแต่แบบ
เนี่ย น้องไข่งู
กินอะไรวะ
อืม ได้อยู่
คนเยอะมาก คือเขาจะแบบ
ด้วยนะ
คนที่มาถึงก็ยืนต่อ ต่อคิวซื้อขนม แล้วก็ถือมา หาโต๊ะนั่งกินเอาเลย เนี่ยถ้าเกิดว่าสั่งเป็นพวกที่มีใส่ไอติมมันจะมันจะสวยแบบนั้นแต่คือจะไม่ชอบกินอะไรแล้วมาใส่ไอติม
อืม อร่อยนะ
บัวลอยเขาเด็ด หมายถึงเขาแนะนำ บัวลอยไข่แดงไม่สุกเราก็ไม่ชอบไม่กินไข่เลย ไม่ชอบของแบบ ของคาวที่แบบมามาผสมของหวาน หนาวมากไหม
อร่อยนะ
วันนี้หนาวเหมือนกันเย็นเหมือนกัน อืมเจาะไข่แดง
อร่อย ทำ
ไม่กินอย่างอื่นบ้างเลยเหรอ
แค่นั้นแหละ เดี๋ยวกินข้าวนี่
อืมจะกินที่ไหน หนาวไหมเจ้เนี่ยทุกคน ใครรู้มั่งว่าน่านน่ะ คือพรุ่งนี้กลับแล้วอะซื้อของอะไรกลับบ้านที่แบบจะเอาไปเป็นของฝากที่น่าน จะไม่รู้เลยว่าแบบต้องซื้ออะไร แล้วซื้อที่ไหน พอพรุ่งนี้สดาก็จะไม่มีเวลาสำหรับวันนี้สดาปวดหัวอีกอะ
สุกองดีไหม นะ แนวแนวอะสุกองดีไปตรงคาเฟ่เลย
เจ๊กลับพรุ่งนี้ ตอนแรกคิดว่าจะอยู่ต่อ คือ สดาวันนี้ผมจุกจะไม่ได้สระผม ข้าวฟ่างกับข้าวเหนียวดำของโปรดเลยเจ้ ที่ไหนคะ ขนมหวานร้านบ้านป้านิ่มที่เดี๋ยวจะพาไปดู จะได้เห็นว่าฟิลมันเป็นยังไงเรา ว่าแบบ เอากด เนี่ยค่ะคนเยอะมาก คือคนเขาจะต่อคิวแบบนี้เลยอ่ะคือร้านเขาเหมือนสวนอาหารเว้ย เนี่ยก็คือว่าแบบ เป็นเดินเข้ามาในร้านก็จะเจอเดินเข้ามาจากตรงนี้ก็จะเจอแบบนี้เลยคือคนเยอะมากๆคือ มาถึงเนี่ยก็ต่อคิวมาต่อคิว ต่อคิวปึ๊ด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 ซื้อขนม แต่พาดูคร่าวๆ แต่สดาไม่ได้สั่งเมนูที่มีขนมีไอติมถ้ามีไอติมมันจะถ่ายรูปสวยแต่ว่าค่ะนี่เห็นไหมขนมประมาณนี้ มีบัวลอย เดินมาจะเป็นบัวลอย ก็ บางอันเมนูก็จะใส่ไอติมอ๋อมีมีสลิมด้วยว่ะ มีสลิมด้วยว่ะ แปลว่าหนาวมากแน่เลยเจ้คนใส่เสื้อหนาวกันสุดฤทธิ์คนที่ใส่เสื้อหนาวเขาก็มาเที่ยวที่นี่เพื่อต้องการสิ่งนี้ เดี๋ยวฉันจะถ่ายดู ดูเมนูแอบดูเขา เนี่ยให้ดูคร่าวๆเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บขอโทษค่ะ เนี่ยอะไร ประมาณเนี่ย ก็คือพอเราได้ขนมปุ๊บเราก็ไปหาที่นั่ง ไปหาที่นั่งกินอะไรเงี้ยก็คือสักมานั่งตรงนี้เพราะจะได้ถ่ายสว่าง จะได้ทุกคนก็จะได้เห็นชัดๆไง คือเหมือนมันไม่เหมือนร้านขนมหวานไหมแปลกไหม
เจอร้านที่แบบคุณกินแหละโทรหาอยู่
ร้านอะไรนะปังปังเหรอ
เดี๋ยว นั่งนะ
โหคนเยอะจังคนเยอะมากร้านขนมหวานบ้านป้านิ่ม ข้าวฟ่างนี่ ที่หัวหินร้านนั้นก็อร่อย
เออ
ข้าวฟ่างร้าน
สุริยาการ์เด้นรีสอร์ทอยู่อยู่แบบริมแบบริมน้ำแล้วแบบว่าสี่จุดศูนย์สามร้อยเจ็ดสิบคน
สุริยาการ์เด้น
น่าจะดีเราดูแบบโอเคอะ
มีร้านแนะนำแบบว่าที่เขาต้องมากันไหม
เนี่ย
เหนื่อยกับร้านแบบนี้จัง
ริมน้ำ ฮะ
เหนื่อยกับร้านแบบนี้จัง
เนี่ยแต่ก็โอเคนะ
เห็นคนบอกรีวิว ไม่อร่อยแล้วแต่ความแล้วแต่คนชอบอะค่ะแต่โซดาว่า
ฉันว่าได้อยู่นะร้านเนี้ย แล้วแบบแม่งสองร้อยเจ็ดสิบคนอะแบบ
ที่นี่ร้านร้านอาหารอะไรแนะนำมีไหม
ได้อยู่นะ เนี่ย ได้อยู่แต่แม่แม่เราก็ขับเลย
คือพอใช้ได้ บัวลอยพอใช้ได้แต่จะเจอบัวลอยเจเล็กร้านที่ที่จะเคยบอกอ่ะอือหือคือโดยรวมใช้ได้พอใช้ได้ไม่ได้ขี้เหร่แต่ว่าไม่ได้ว้าวมากขนาดนั้นเออแต่พอใช้ได้
ว่าได้ขนาดนั้น
แต่ว่าข้าวเหนียวดำ มีกลิ่นอะไรบางอย่าง ซึ่งเธอไม่รู้ว่ากลิ่นอะไร กลิ่นข้าวเหนียวอะ
โอ้
นึกออกไหมกลิ่นข้าวเหนียวอะที่มัน พูดไม่ถูกอะมันจะเป็นกลิ่นอย่างนึงเหมือนแบบ เราอธิบายไม่ถูกอะ โอ๊ย
กินแบบสักๆวะ
ไม่ใช่กลิ่นเหมือนแบบลองชิมแล้วอธิบายให้หน่อยดิเออนะมันกลิ่นอะไม่ใช่สาสา
กินแล้ว มันมันสัก
กลิ่นเหมือนแบบไม่ใช่สาบกลิ่นมันเหมือนแบบข้าวเหนียวที่หมักเอาไว้อะเหมือนหมกเหมือนเอาข้าวเหนียวแล้วแบบทับเอาไว้แล้วมันมีกลิ่นเหมือนชื้นๆหรือแบบ หรืออะไรไม่รู้ไม่ถูก พอใช้พอใช้
ๆแต่บัวลอยแบบนูนๆนะ
ไอ้บัวลอยพอบัวลอยดีสุดแต่ก็ไม่ได้แบบสุดขีดอะไรเงี้ย มันได้
หนูเลยเนาะ
เจอบัวลอยเจเล็กกูที่ตลาดโต้รุ่งสุดสุดขีดจริง
ตัวนะ
ป้าขับพูดไม่ค่อยดีหืมป้าคนไหนอะ อยากพูดแบบอยากพูดอยากพูดแบบพี่เนยโชติลงรูป เหมือนโกพิโซเคยทำให้อื่นข้าวปากครูเลยวะ เจ๊ยังไม่กินข้าว มีร้านอาหารแนะนำไหมที่เหมือนแบบเหมือนเป็นร้านเนี้ยที่แบบมาหน้าต้องมากินขนมหวานร้านเนี้ยมีร้านอาหารอะไรไหมที่แบบต้องไปกินเจ๊ไม่จะหาจากแบบว่าเหมือนในเน็ตแล้วรีวิวอะไรเงี้ย ซึ่งจะอยากให้แบบเป็นร้านที่แบบ เคยแบบมาหน้าต้องมาร้านนี้เหมือนร้านเนี้ย ยังไงก็ต้องมา หนาวไหมเจ๊วันนี้หนาวเหมือนกัน มีไหม ปวดหัวนิดนึงอร่อยมากๆอยากกินอีกหมายถึงว่าร้านนี้เห็นไหมคนชอบไม่เหมือนกันเพื่อนเจ้านางเหรอเป็นร้านแนะนำเหรอ สวัสดีสวัสดีค่ะคุณโซดาไม่ไม่เห็นไลฟ์คุณโซดานานมากสบายดีนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
หลังๆไม่ค่อยไม่ค่อยไลฟ์
อ่ะ
มึงไม่ค่อยไลฟ์เหรอ
กูไลฟ์ทุกวัน
อ๋อแล้วเขางง
ก็กำลังจะบอกว่า
เขางงอะไร
โซดา จะไลฟ์ทุกวันเลย ไลฟ์ทุกวันเลยแสดงว่าไม่ค่อยได้ดู เคยไปเห็นไหมคนเราชอบไม่เหมือนกันแต่เอาจากปากโซดาที่กินขนมมาเยอะ คือพอใช้ได้อืมพอใช้ได้ ไม่ได้แบบไม่อร่อยแล้วก็ไม่ได้อร่อยแบบว่ามากเลยเนี่ย พอใช้ได้ โซดาเป็นคนไม่ค่อยชอบกินบัวลอยแล้วบัวลอยเขาพอใช้ได้แต่ว่า อย่างที่บอกร้านเจเล็กสุดข้าวฟ่างก็พอใช้ได้ แต่ไอเนี่ยมันมีกลิ่นอะไรไม่รู้จะไม่รู้อะ ร้านจินร้านกินร้านกิน
กินในสลองเหรอ
เขาแนะนำมา G I N มั้ง
รู้รู้รู้ร้านกิน
เออเขาบอกว่าคือให้เขาแนะนำว่ามีร้านอะไรที่ต้องไปมีคนแนะนำเฮือนเจ้านางเฮือนเจ้านางตัดก่อนเพราะต้องเป็นแนวเหนือเหนือแน่นอน
ไม่ต้องเฮือแล้ว
ก็ใช่ไงก็บอกว่าตัดก่อนแล้วก็ดูร้านไอ้นี่ดิไอ้นี่หน่อยว่าไหวไหม
เออ
G I N เนี่ย
ร้านอะไร รู้จักแล้วรู้แล้วรู้จักมันแล้วเออเป็นร้านอาหารแบบร้านอาหารแบบอาหารแบบอาหารเลยอะรู้อยู่แต่แบบมันอยู่ในเมืองมันไม่ได้แบบวิวมีวิวอะไรไง
ไม่ได้เอาวิวเจ๊แมววิวเอาแบบที่ต้องมาที่
เราก็ผ่านเราผ่านด้วย แต่มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอ
เอาแล้วร้านที่มึงจะไปมันก็เป็นวิวมึงมึงต้องไอเขาแนะนำว่าต้องมาไหม ข้าวเก่าหรือเปล่าลืมกลิ่นเออไม่รู้เหมือนกันว่ะทริปนี้สดาเลี้ยงจ่ายให้เจ๊เอมทุกร้านไหม
น่ะร้านร้านที่
ใครเขาเลี้ยงสมัยนี้ไม่มีการเลี้ยงหรอกค่ะหารเถอะค่ะ
ที่อิสุดาให้
สดาเลี้ยงจ่ายให้เจ๊เอม
เลี้ยงจ่ายให้เอง
ไม่มีค่ะจ่ายหารกันทุกบาทค่ะ เจ๊ไปไหนต่อไหมตัวเอง
ก็ประหลาดนะเขาหนู
ใครจะไปเลี้ยง
ตื่นไหม
มันไม่มีใครเลี้ยงหรอกตัวเองเราไม่ได้รวย
หนูต้องตื่นแล้วลูก
และอย่างถ้าจะเอาถ้าเอาจริงถ้าจะเลี้ยงนางต้องเลี้ยงเพราะนางรวยกว่าฉันแต่จริงเราหารกัน
อืม
โซดาครับมาเที่ยวอีสานต่อหมดแล้วค่ะจริงๆ หมดเงินแล้วจริง
อาหารกินตรงนี้
ร้านอาหารกิน
อ่ะ เป็นไฟน์ไดนิ่งอ่ะ
ร้านอาหารกินนี่เป็นสไตล์แบบว่าเหมือนแบบฟิวชั่นนิดนึงอะไรเงี้ยเหรอ
อาหารไฟน์ไดนิ่งอ่ะ
เจ๊ไปไหนต่อไหมกำลังจะไปหาร้านกินข้าวไงแต่คือแบบ
กูรู้ว่าไอ้ร้านที่บอกไปอยู่ริมแม่น้ำจะดีกว่าเพราะมันมันแบบ
ร้านอาหารเจ้านางอาหารอร่อยวิวแม่น้ำน่าน
เจ็ดหนึ่งไง เมืองเจ้านางใช่ไหมโอเค
เพื่อนเจ้านางอาหารอร่อย
ฉันหาดู
พี่โซดาจะไปสเวนเซ่นที่นั่นอย่างไฮไลท์เลย อ๋อที่มี
ฉันผ่านมาแล้วไง
ที่มีไอ้สีชมพูอยู่หน้าร้านใช่ไหมเหมือนดอกซากุระ เจ๊หนูไปต่อแถวซื้อบัวลอยป้านิ่มมาอร่อยมากบัวลอยอะใช้ได้ คือจะไม่ชอบกินบัวลอยแต่จะบอกว่าบัวลอยใช้ได้สำหรับคนกินบัวลอยก็น่าจะชอบแต่ถ้ามีโอกาสแนะนำมาโต้รุ่งสระบุรีเจเล็ก
ทำไมคือเจ้านางหล่อมาก
สุดขีด เพื่อนเจ้านาย
ได้สองจุดแปด
อย่าไปดูอย่าไปดูดาวมากบางทีเขาเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
ทำไม ก็เป็นแนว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 ที่ว่าได้กินเนี่ย
เพราะเป็นเป็นอาหาร แนวเป็นอาหารเหนือซึ่งหนูต้องตัดก่อนเพราะว่าหนูกินแบบนี้มาแล้ว
เนี่ยเนี่ย
คือเข้าใจไหมคือหนูอยากได้คือจะอยากได้ร้านอาหารที่แบบ
ถ่ายรูปวิวสวยดีนะ
ที่แนะนำจริงๆเหมือนแบบมาน่านต้องมากินร้านขนมหวานป้านิ่มอ่ะ แต่คือมันมีอะไรไหมเพราะเจ๊มันจะดูแต่ว่าแบบร้านที่ชิลเอาบรรยากาศเหมือนคนกินเหล้าอ่ะแต่คือ ถ้าอยากแบบมานั่งนานๆที
แต่ว่านี่จะเอาไหมล่ะมันมันมันไม่เอาเนาะ
ไม่เอาไม่เอาอันนี้เอาไม่ได้เลยกินอาหารอันนี้อีกไม่ได้เพิ่งกินมา อ้าวแล้วที่ว่าจะถามคนนั้นไงว่าแบบที่เขาแนะนำมา พ่อผัว
ครอบครัวเหรอ
เออก็ที่ชื่อ
เขาไม่โทรมาเหรอ
ก็เอาเหรอเอาเธอบอก
เขาทิ้งไปแล้วมึง
เขาทิ้งไปแล้ว
อืม
เขาปวดหัวมากจริงอ่ะคือ จริงอ่ะอยากซื้อของแล้วกลับไปกินบ้านแต่คือนางอยากจะไปนั่งต่อไง แต่สดาก็ไม่ ชีวิตเหนื่อย
ศูนย์เก้าแปดเนาะจำได้ศูนย์เก้าแปดคนเต็ม
ลองดูจี เมื่อวานไปตลาดคนเดินมาก็โอเคแต่คือเราไปแล้วไง อันนี้ก็คือยังไม่ได้เข้าเข้าที่พักนะเพราะว่า มันเสียเวลาสดาไปถ่ายรูปมาสดาขี่ไป เนี่ย
ฮัลโหลค่ะตงใช่ไหมคะ
สดาขี่
อ่าที่ที่เอ่อเมื่อวานไปพักเนาะที่ชื่อโซดาค่ะ
ขี่ไปถ่ายรูปมันสวยๆ ที่มึงลืมของไว้
จ้าลืมของที่ลืมของไว้เนาะ
จะคุย
จ้าจ้าจ้าเอ่อโซดาเขาส่งที่อยู่ไปยังยัง
แนะนำการเที่ยว ยังยังเพราะเพิ่งเคยเฮืองเจ้านางดีค่ะ
อ่ะ เดี๋ยว รบรบกวน
แนะนำการเที่ยวจังหวัดน่านเดินทางอันดับแรก
เดี๋ยวรบกวนส่งไป
เดี๋ยวเดี๋ยวสดาส่งให้เดี๋ยวสดาส่งให้
มาให้ได้ไหมเอ่ย
โซนในเมือง พูดไม่ได้ยิน อะไรนะ แนะนำการเที่ยวจังหวัดน่านเดินทางอันดับแรกโซน โซนในเมืองหนึ่งวัดมิ่งเมือง ไหว้ศาลเมืองเคารพ คน โอ้โหแป๊บนึงนะใจเย็นโอ้โหมาเป็นชุด ตายตายตายอู้ตาแบบถูถูถู พิพิธภัณฑ์งา วัดภูมินไปมาแล้วไปแค่วัดเดียวเองรับประทานอาหารเฮือนฮังต่อ รับประทานเฮือนเจ้านาง โฮง อ่านดู โฮงเจ้าฟองคำชม ปั่นป้าย วัดพระธาตุเขาน้อยพระธาตุแช่แห้งอ๋อโอเคถนนหมายเลขสามอย่าพูดเรื่องนี้ เช็คอินบ่อเกลือไม่ได้ไปสักอันเลย ตึ๊ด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  ชมดอกชมพูภูคาหนึ่งเดียวในโลกไม่น่าทานแล้วน่ะ ฟาร์มเห็ดก็ไม่ได้ไปลำดวนก็ไม่ได้ไปวัดภูเก็ตก็ยังไม่ได้ไปคือตอนนี้ไม่ได้ไปสิ่งที่เขาบอก ไม่ได้ไปอะไรเลยแล้วขอร้านข้าวข้าวล่ะ ไม่ทันอ่ะยาวมากค่ะพรุ่งนี้จะกลับแล้วไม่ใช่หรอใช่จะจะกลับแล้วว่าจะอยากได้ร้านอาหารตอนเนี้ยก่อน
อ๋อจ้า วีลาวีเหรอ
แสดงว่าเงินเจ้านางนี่คือได้อยู่เพราะว่าแนะนำกันมาหลายคนแล้วอะ
วีลาวีอ๋อได้
เงินเจ้านางเด็ดไหม
ได้ได้ได้
เงินเจ้านางเด็ดไหม
อ่ะค่ะขอบคุณนะคะ จ้า
สีปากสวยสีนี้
เขาก็แนะนำเหมือนกันสุดเจ้านางแล้วเขาบอกว่า
เห็นไหมเงินเจ้านางหลายคนว่ะ
มันจะมีเอ่อ หนองเสนียง
<laughs> น้องเสนียงเฮ้ยเงินเจ้านางมามาหลายคนนะเว้ยเอาว่าไป หนูเป็นคนน่านแนะนำเลยแนะนำอย่าเพิ่งเราเป็นคนน่านใช่ไหมเจ๊ขออย่างหนึ่งก่อน
หนองเสนียงเหรอ
พรุ่งนี้จะซื้อของกลับบ้านเหมือนซื้อของฝากไปที่ไหน แล้วมาน่านต้องซื้ออะไร คือเหมือนโซดาไม่รู้ว่าแบบ เหมือนมาน่านต้องซื้อหมูยออย่างเช่นมาน่านต้องซื้อแหนมมาน่านต้องซื้ออะไรเงี้ยคือจะซื้ออะไรกลับบ้านแล้วซื้อที่ไหนเหมือนจะไปที่ไหนตอนเช้าหรือกลับบ้านแล้วอะ
หนองเสนียงไม่น่าใช่
เชื่อเทสพี่เหอะ พี่ พี่เหมียวบอกว่าเชื่อเทสพี่เหอะเขาพูดคำเนี้ยเชื่อเทสพี่เหอะว่าเงินเจ้านางอะมันแหลม อีโซดา
แต่ว่าจะกินได้กูไม่ได้ว่าแต่ว่ามันกลิ่นมันตอนเช้าอ่ะ
อะไรเงี้ยเอออีโซดามึงฟังกูอะไรเงี้ย หนูเชื่อเทสพี่ค่ะแต่คือหนูคิดว่าจะเป็นอาหารมื้อ
หนองเสนียง แล้วเมื่อกี้ชื่ออะไรหนองเสนียมเหรอคะ <laughs> ชื่ออะไร เดี๋ยวนะสะกดยังไงอ่ะ
หนองเสนียม
หนอง หนองหนองเลยเหรอ
หนองโพอะไรเงี้ยหรอ
หนองหนองแล้วก็เสนียมเหรอ
เฮ้ย
จริงเหรอ
เสนียม ข้างบนเขาพูด
หนองเสนียม
แล้วโซนของฝากไหน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะจ้า
อ๋อ ข้าว
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
วัดหนองบัว
ค่ะ
เข้าในเมืองซื้อของฝากนี่นี่นี่ ถ่ายรูปก่อน
หนองเสนียมชื่อมาชื่อ
และและหนองเสนียมมันดีปะล่ะ
เขาบอกว่าดีงามหมดดีงามหนองเสนียม
หนองเสนียมรู้จักเปล่า คนที่เป็นคนน่านอะระหว่างเฮือนเจ้านางกับหนองเสนียม อันไหนเลิศเลิศกว่า ร้านจางตระกูลเอ้ยร้านอะไรแล้วแล้วซื้ออะไรอ่ะขายอะไรอ่ะ กาแฟเฮือนหังเฮือนหังต่อถ่ายรูปสวยตอนนี้เลิกถ่ายรูปจริงๆเพราะไม่มีเวลาแล้วเพราะพรุ่งนี้กลับแล้ว
อ๋อน้องเสนียง ดิ
ร้านสวนเสนียง
หนองเสนียง อยู่ริมน้ำเหมือนกัน
อุ้ยลูกอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกำลังจะถามว่าเนี่ยน้องคนอยู่น่านอยู่เนี่ยน้องคนน่าน
อาหารจะเดาๆอืม
น้องคนน่านระหว่างร้านเสนียม เสนียมเสนียง กับเฮือนเจ้านางอันไหนเจิดกว่า พูดแค่นี้แหละเดี๋ยวไปร้านนั้นเลย ผ้าถุงผ้าสิ้น ผ้า ร้านผ้าน่านบุรีมีครบทุกอย่างเดี๋ยวปั๊บ เราต้องซื้อผ้าฝากเหรอแป๊บเป็นของกินมีไหม ซื้อผ้าฝากได้เหรออืม อยากได้แบบว่าเป็นของฝากอย่างเช่นแบบ เหมือนถ้าถ้าไปเชียงใหม่โซดาก็จะไปแวะว่าโลรถอย่างเงี้ย แล้วสาเขาจะซื้อน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย กินไปกินมาหมด คืนเจ้านางจ้ะ เขาบอกคืนเจ้านางจบ
นางก็ได้
เพราะว่าเขาเป็นคนน่าน
ได้
จบ ริมแม่น้ำน่านจบไป แล้ว อืมเนี่ยเฮือนเจ้าอันนี้เป็นคนน่านแล้วซึ่ง ของฝากอ่ะเขาบอกว่าร้านจางตระกูล
นี่อาจารย์ตระกูลบอกเหมือนกันเพราะว่าคุณบอกว่าอาจารย์ตระกูลพูดว่าอาจารย์ตระกูลแบบเป็นแบบเสื้อผ้าหรืออะไรมันไม่ใช่อาหารไง
อ่ะ อ่านไม่ได้นะถ้าหาเสื้อผ้าไม่ได้
มันไม่ใช่อาหารไม่ใช่อาหาร
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกอันนี้ปุ๊บแล้วเขาก็บอกอันนี้ไง
เขาบอกว่าแต่ว่าควรไปอาจารย์ตระกูล
นี่นี่นี่แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยวัดหนองบัวเข้าเมืองซื้อของฝากมุ่งหน้าไปอำนาอะไรเนี่ย
แต่คุณต้องบอกว่าควรไปจางนะไปดูอาจจะได้ของกลับบ้าน
ไม่เราไม่ได้เราไม่ได้ผ้าสิ้นจริงๆเราอย่าเสียเวลาเพราะเรา
มันเป็นอย่างอื่นเว้ยไม่ใช่ผ้าอย่างเดียว
ซื้อผ้าแถวสนามบินโนผ้า เงินเจ้านางขึ้นชื่อเผลอๆที่เต็มโทรก่อน
หรอก็ไม่รับไงโทรไปแล้ว
อ๋อเงินเจ้านางไม่รับเหรอเงินเจ้านางไม่รับ เงินเจ้านางมีแต่คนบอกเงินเจ้านางนั้นเลย แล้วของฝากสดาจะซื้ออะไรยกตัวอย่างให้หน่อยว่าแบบมาที่นี่อ๋อไส้อั่วสนามบินจริงๆไส้อั่วต้องร้านพี่คนเนี้ย
นางบอกว่านางต้องร้านนาง
โอ้ไส้อั่วนางอร่อยมากจริงๆไม่ซื้อได้ไม่มีปัญหาแต่เราจะไม่ใช่ไส้อั่วอย่างเดียวนะต้องมาเพิ่มไง
นางบอกให้ไปซื้อนะสองร้อยสิบบาทเอาไหม ไม่ถ้าเกิดจะซื้อจริงๆให้นางมาส่งได้ ของโรงแรมไง
ให้นางมาส่งอ๋อที่โรงแรมเหรอ
เออ
แต่ถ้าเกิดไส้แต่ไส้อั่วต้องต้องของนางว่ะของจริงอร่อยจริง
แต่คุณจริงว่าเขาอร่อยจริงๆอยากซื้อไปฝากเพื่อนเหมือนกันเนี่ย
เออได้ถ้าเกิดว่าจะเอาหนูก็เอาเพราะว่าถ้าเกิดถ้าเป็นไส้อั่วอื่นหนูไม่เอา
เอาไหมล่ะ อืม
เพราะหนูไม่ชอบแต่ถ้าเกิดของนางหนูเอา
เอาไหมเอาไหม
ถ้าของนางหนูเอา
ให้นางมาส่งที่ร้านส่งที่โรงแรมเฮ้ย
เขาเขามาส่งได้ด้วยเหรอเขา
กลัวได้เขา
ลองลองถามสิ
ถามก่อนถามก่อน
เออบางทีนี่เป็นคนรบกวนคนอื่นนิดๆของฝาก
ไม่แต่เขาดูคนน่ารักก็แบบ nice เสมอ
แต่เราต้องถาม ของฝากมีใกล้วัดภูมินทร์ศูนย์รวมทุกอย่าง
เราเอาคนละอันเนาะ
เออหนูเอาโลนึง ของฝากมีใกล้วัดภูมินทร์ศูนย์รวมทุกอย่างใกล้วัดภูมินทร์วันนี้จะไปวัดภูมินทร์ น้ำพริกน้ำย้อยก็ดังจริงปะเห็นไหมเออต้องเป็นแบบเนี้ยสดาจะได้ซื้อกับคนเดินถนนคน ถนนคนเดินเยอะแยะ ถนนคนเดินเยอะแยะเลยไปมาแล้วเมื่อวาน ไม่แต่สดาจะซื้อพรุ่งนี้ โอท็อปน่านศูนย์รวมของฝากที่ใหญ่ที่สุดโอท็อปน่านอยู่ตรงไหนวะ
เราจะเอาด้วยเหมือนกัน สวัสดีค่ะ มีฮัลโหลคุณเจ้านางใช่ไหมจ๊ะ
อยู่ตรงห้างเดอะเบสสโตร์
มีโต๊ะไหมคะถ้าคนนี้ไปอะค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยกำลังจะไปเลยนะ
มี ว่างใช่ไหมจ๊ะ
ไปเลย
สองท่านจ้ะสองท่านจ้ะ ริมน้ำมีไหม
ลืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไอ้เจ้านางเจ้านางเจ้านางเจ้าหนึ่งอะไรเนี่ย
เออจองไว้ได้ไหมคะ จองไว้ได้ไหม
น้ำพริกน้ำย้อยเป็นของจังหวัดแพร่ค่ะพี่โซ
อ๋ออิ่มเนาะโอเคค่ะเข้าไปเลยเนาะ
แล้วซื้อที่ไหนอ่ะ
จ้าโอเคจ้า เข้าไปเลย
ไป
อันนี้ไม่ไหวไม่อินใช่ไหมไม่อินเนาะ
ไม่อินเลย
เอาหวานอ่ะ
พอได้พอได้พอได้ก็คือมาให้รู้ยังไงก็ต้องมาถูกไหมมาให้รู้
อืม
จองริมแม่น้ำได้จะดี
ชิ้นละสองร้อยสิบบาท
เออเอาเนี่ยแหละเอาเนี่ยชิ้นอาชิ้นชิ้นไป
ซอสมะเขือเทศว่ะ
เอาหนึ่งชิ้นก็ได้แต่จะได้ซื้อที่อื่นเขาบอกน้ำพริกน้ำย้อย น้ำพริกน้ำย้อน
ไปไปหาคน
คนเยอะมากอะทุกคน คือคนเยอะแบบว่าเหมือนแบบ เยอะมาก เนี่ยเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วเนี่ยแล้วจะกลับที่พักเอากลับมากลับหน้ากลับหลังทำไมวะ ฉันไปขอความรักมาแล้วนะทุกคนดีใจกับฉันด้วยที่วัดปู่ม่านย่าม่านจะถ่ายรูปให้ลงไปแล้วฉันไม่มีเวลาทำรูปอะไรเลยฉันขับรถตลอดเวลาเว้ย แล้วฉันก็ปวดหัวด้วยเอาจริงฉันทรมานมากเลยนะฉันอยากกลับไปอ่ะ จริงๆเอาใจฉันอะฉันอยากซื้อของแล้วกลับไปกินในห้องแต่คือเจ๊มันไม่ได้เลยอ่ะมันจะต้องไป นั่งชิลนั่งต่อกินอะไรต่อฉันเหนื่อยเหนื่อย แต่คือแบบ ยังไงก็ได้อ่ะ เอาที่สบายใจ แต่สิ่งที่เราคุยกันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยตอนแรกบอกจะมาชิวๆจะมาแบบไม่ต้องไปไหนมากนะอยู่ห้องนะแบบอยู่ชิวๆแต่กูเดินทางตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนกูจะตายแล้ว แต่พอจะอยู่ต่อก็ไม่ได้อยู่ต่อเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นลงสุวรรณภูมิ <laughs> เพราะว่ามันเพราะมันเป็นลงสุวรรณภูมิและคือฉันจอดรถอยู่ดอนเมือง <laughs> ชีเคยและคือตอนสดามาแล้วคิดดูฉันมากินขนมหวานแกต้องนึก feel ว่าฉันไม่เคยมากินและฉันแบบว่าเฮ้ยมันใช่ร้านขนมหวานเหรอวะมึงคิดสภาพไหมขนมหวานแล้วแบบ เฮ้ยมันเป็นร้านขนมหวานที่แบบฉันงงมากแกคือเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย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  งงงไง เจเอ็มโทรจองสุดฤทธิ์เดี๋ยวไลฟ์อีกไหมเออเดี๋ยวไลฟ์เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะขับรถแล้วนะอร่อยจริงน้ำพริกน้ำย้อยอร่อยจริงใช่ไหมน้ำพริกน้ำย้อยน้ำพริกน้ำย้อยเดี๋ยวต้องซื้อโอเคทุกคนเดี๋ยวซาขับรถก่อนนะ เพราะว่า เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวขับแล้วเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูโอเคนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหยียบเหยียบแล้วปะเฮ้ยขอโทษขอโทษต้องเอากุญแจเปิดจุ๊บจุ๊บ